สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ Kru Nueng จะพาเด็กๆมาเขียนตัวถอฐานกันค่ะ ถอฐานออกเสียงถอนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆพูดตาม Kru Nueng นะคะ ถอฐานออกเสียงถอ ถูกต้องค่ะ ทอฐานจะเป็นตัวรอริง ทอฐานนะคะจะเป็นตัวจอจานกับรอเรือรวมกันนะคะ จะได้เป็นตัวทอฐาน แล้วก็ทอฐานจะมีไส้ข้างล่างด้วย อ่า ตัวทอฐานเดี๋ยวเด็กๆไปดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะลูกเขียนเป็นตัวจอจานก่อน หน้ายิ้มไปข้างหน้า วงกลม เฉียงลง ขึ้นตรง อ่ะ หลังคาโค้ง เสร็จแล้วใช่ไหมลูก เราก็จะเฉียงขึ้น เฉียงลง เฉียงขึ้น แบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่หางให้เขากันนะคะลูก เริ่มแรกเลย หน้ายิ้ม วงกลม เฉียงลง เฉียงขึ้น เฉียงลง เฉียงขึ้น ม้วนไปข้างหลัง ตวัดหางขึ้น แบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ หน้ายิ้มไปข้างหน้า วงกลม เฉียงลง ขึ้นตรง หลังคาโค้ง เฉียงขึ้น เฉียงลง เฉียงขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ใส่หางให้เขาเหมือนเดิมเลย หน้ายิ้มไปข้างหน้า วงกลม เฉียงลง เฉียงขึ้น เฉียงลง เฉียงขึ้น ม้วนไปข้างหลัง ตวัดหางขึ้น แบบนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ หน้ายิ้มไปข้างหน้า วงกลม เฉียง ลง ขึ้นตรง หลังคาโค้ง แล้วก็เฉียงขึ้น เฉียงลง เฉียงขึ้น แบบนี้ลูก เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำหน้ายิ้มไปข้างหน้า วงกลม เฉียงลง เฉียงขึ้น เฉียงลง เฉียงขึ้น ม้วนไปข้างหลัง ตวัดหางขึ้น แบบนี้ค่ะ ตัวทอฐาน อ่า เดี๋ยวเด็กๆไปลองเขียนนะคะ ตัวทอฐาน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ